สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่ยุต่อนกกระทา นี่ครับ หมายทำเลในป่ายู มาดูไปด้วยกันนะ อันนี้เงียบนะฮะ นกต่อขันได้ทีสองทีแล้วก็เงียบ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโดนหรือเปล่า นกต่อเดาใจยากนะ เป็นนกใหม่ นี่ครับ ไม่มี นู่นฮะ ตะข่ายตก นั่นฮะ เรียบร้อย นี่ฮะ ใส่ตะข่ายเป็นรูปตัว L นะฮะ นี่ฮะ ตะข่ายตรงนะฮะ ตูดไม่ลาย ตูดจะมีบัว ส่วนมากจะเป็นลายตาลนะฮะ นี่ฮะ เดือย ปากสั้นดีนะ ตัวโตดี เนี่ย ใส่เป็นรูปตัว L นะ เพราะมันมีปลวกกับพุ่มไม้ฮะ เลยใส่ขวาง แล้วตัดเป็นรูปตัว L ครับ เนี่ยฝากกดติดตามด้วยครับ กับทีมงานพี่ยุนะครับ